หากพูดถึงเรื่องของเวรกรรม มันก็มีทั้งคนที่เชื่อและไม่เชื่อ ซึ่งผมก็มีเรื่องราวที่ได้ประสบมาด้วยตัวเอง อยากจะนำมาเล่าให้ฟัง เพื่อเป็นอุทาหรณ์ และไม่ให้เกิดขึ้นแบบผมอีก ซึ่งก็ต้องขอเตือนเอาไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเนื้อหาบางส่วนของคลิปนี้ อาจจะมีเนื้อหาที่รุนแรง และก่อให้เกิดความไม่สบายใจอยู่บ้าง ซึ่งผมก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อตูนนะครับ ปัจจุบันอายุ สามสิบเจ็ด ปี มีอาชีพเป็นช่างซ่อมบำรุง และทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่ง เมื่อในอดีต ในสมัยที่ผมได้อาศัยอยู่กับตาและยาย ซึ่งในตอนนั้น ผมก็น่าจะอายุประมาณ สิบ ขวบ ที่พ่อกับแม่ของผมได้เข้าไปทำงานที่กรุงเทพ ผมมีลูกพี่ลูกน้องอยู่คนหนึ่งครับ ชื่อว่าพี่อาร์ม ซึ่งก็อาศัยอยู่บ้านข้างๆกัน พี่อาร์มเป็นลูกของป้า และมีอายุมากกว่าผมประมาณ สี่ ปี ในทุกๆวันของผม ก็มักจะมีพี่อาร์มนี่แหละครับ ที่เป็นเพื่อนเล่น และชอบพาผมทำอะไรสนุกๆ และด้วยความสนุกในช่วงวัยเด็กของเรานี่แหละครับ มันก็ทำให้เราได้ขาดการยั้งคิด และทำอะไรแผลงๆแบบที่ไม่น่าทำ ในช่วงวันหนึ่งครับ หลังจากที่คุณตาของผมได้เกี่ยวข้าวเสร็จ ซึ่งก็ได้ผลผลิตที่มากจำนวนหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นปกติครับ ที่ในสมัยนั้น ชาวบ้านหลายๆคน ก็มักจะนำของที่ตัวเองมี มาแลกเปลี่ยนกันอยู่เสมอ ในวันนั้นเท่าที่ผมจำได้ มันก็ได้มีชาวบ้านหลายคน ได้นำของมาแลกข้าวที่บ้านตาของผม ซึ่งหนึ่งในนั้น ก็คือลุงเจตครับ ลุงเจตได้นำหมูที่ตัวเองเลี้ยง มาด้วยกันทั้งหมดสามตัว เพื่อมาแลกข้าวที่บ้านตาของผม ซึ่งผมก็จำไม่ได้นะครับ ว่าได้แลกเปลี่ยนไปจำนวนเท่าไหร่ ตั้งแต่วันนั้น ตาของผมก็ได้เลี้ยงหมูเอาไว้เลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เลี้ยงดีอะไรมาก และก็ไม่ได้ทำคอกให้เป็นกิจจลักษณะ เพราะบริเวณใต้ถุนบ้าน มันก็มีพื้นที่มากพออยู่แล้ว จนกระทั่งในวันหนึ่ง ที่ผมกับพี่อาร์ม ก็ได้เล่นด้วยกันเหมือนเช่นเคย และในวันนั้นเองครับ มันก็เป็นต้นเหตุ ที่ทำให้เกิดเรื่องราวทั้งหมด ตูน ตากับยายไม่อยู่ หาอะไรสนุกสนุกเล่นกันไหม เอาดิพี่ เล่นอะไรกันดีล่ะ ในวันนั้น เราก็ได้นำหมูที่ตาได้เลี้ยงเอาไว้ มาเล่นกันครับ ซึ่งในทีแรก เราก็เล่นกันตามปกติ ไม่มีอะไรที่แปลกมากนัก จนกระทั่ง พี่อาร์มก็ได้หยิบเชือกขึ้นมาเส้นหนึ่ง แล้วก็บอกกับผมว่า เราพาหมูไปเดินเล่นกันเถอะ พี่อาร์มได้ส่งเชือกให้ผมครับ แล้วก็จับหมูเอาไว้ แล้วก็บอกให้ผม ได้มัดเชือกเข้าที่คอของหมูตัวนั้น ผมได้มัดเชือกเข้าที่คอของหมูตัวนั้นครับ แล้วก็ปล่อยปลาอีกด้านหนึ่ง เพื่อเป็นสายลากจูง แต่ก็ต้องบอกเลยครับ ว่าหมู มันไม่ใช่สัตว์ที่เชื่อง ที่มีนิสัยเหมือนกับสุนัข การจะควบคุม หรือทำอะไรแบบนั้น มันจึงไม่สามารถทำได้ ผมได้จูงหมูตัวนั้นไปครับ แต่ยิ่งจูงเท่าไหร่ มันก็ยิ่งขัดขืน แล้วก็ออกแรงต้านมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งพี่อาร์ม ก็ได้แย่งเชือกไปจากมือของผม แล้วก็ออกแรงลากด้วยตัวเอง หมูตัวนั้นร้องเสียงดังเลยครับ มันพยายามที่จะไม่เดินไปกับพวกเรา จนกระทั่ง พี่อาร์มก็ได้บอกให้ผม ได้หยิบไม้ขึ้นมาท่อนหนึ่ง แล้วก็ตีเข้าไปที่หลังของหมูตัวนั้น และด้วยความเป็นเด็ก ผมก็ได้ทำลงไปจริงๆครับ แต่ก็ไม่ได้ทำแรงอะไรมาก จนกระทั่งหมูตัวนั้น ก็เริ่มอ่อนแรงลง แล้วก็เดินตามพี่ของผมไป พี่อาร์มได้พยายามพาหมูตัวนั้นเดินไปครับ โดยเดินเข้าไปในป่าที่อยู่หลังบ้านของตา ซึ่งในแถวๆนั้น มันก็ทั้งเงียบ แล้วก็ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ พวกเราก็เดินกันเข้าไปได้ไม่ไกลครับ ก่อนที่หมูตัวนั้น มันก็เริ่มอ่อนแรง แล้วก็ทิ้งตัวลงกับพื้น และก็นั่นแหละครับ พี่อาร์มก็ได้ออกแรงลากหมูตัวนั้น แล้วก็พยายามบอกให้มันลุกขึ้น แต่มันก็ไม่ไหวแล้วนะครับ ก่อนที่หมูตัวนั้น จะทิ้งตัวลงอีกครั้ง แล้วก็ถลายไปกับพื้น ด้วยความทุกข์ทรมาน ตูน ช่วยพี่ดึงหน่อย พี่อาร์มได้บอกให้ผม ช่วยกันลากหมูตัวนั้นครับ ซึ่งเราสองคน ก็ได้พยายามกันอย่างทุลักทุเล โดยที่หมูตัวนั้น มันก็ได้พยายามตะเกียกตะกาย และเอาชีวิตรอด พี่อาร์ม ปล่อยมันเถอะ เดี๋ยวมันตาย ไม่เป็นไรหรอก ถึงยังไงสักวัน มันก็ต้องตาย แล้วก็เป็นอาหารเราอยู่ดี หลังจากที่พี่อาร์มพูดจบ หมูตัวนั้น มันก็ได้กรีดร้องเลยนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับว่า มันได้ฟังรู้เรื่อง แล้วก็เข้าใจสิ่งที่พี่อาร์มพูด จนผมที่ยืนอยู่ตรงนั้น ก็รู้สึกขนลุก แล้วก็ต้องรีบปล่อยมือทันที หมูตัวนั้นได้รับบาดเจ็บครับ มันไม่หนี แล้วก็ไปต่อไม่ไหว ซึ่งผมและพี่อาร์ม ก็ได้พยายามแกะเชือกที่คอของมัน แต่ทว่า มันก็แกะไม่ออกแล้วครับ เชือกมันได้รัดแน่น แล้วก็กลายเป็นเงื่อนตาย ซึ่งถึงตอนนี้ มันก็น่าขนลุกมากเลยนะครับ ผมเห็นมันตาเหลือก เริ่มลิ้นจุกปาก แล้วก็ดิ้นอยู่กับพื้น ชิบหายแล้วตูน ทิ้งไว้แบบนี้แหละ เราทำอะไรไม่ได้แล้ว ถ้าเอากลับไป ก็คงโดนตาดุซะเปล่าๆพวกเราได้วิ่งกลับออกมาครับ พร้อมกับทิ้งหมูตัวนั้นเอาไว้ ให้จมกับความทุกข์ทรมาน พร้อมกับเสียงร้องที่ดังก้องอยู่ในหูของผม จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปครับ พวกเราก็ได้ลืมเรื่องพวกนั้นไปจนหมด จนกระทั่งเมื่อไม่กี่ปีก่อน ผมก็ได้รับข่าวร้าย ว่าพี่อาร์ม ได้ป่วยเป็นโรคร้ายแรง ในระยะสุดท้าย และต้องเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วน ในช่วงที่พี่อาร์มอยู่ที่โรงพยาบาล ผมก็ไปเยี่ยมแกอยู่เป็นประจำ ซึ่งแกก็ได้ตัดพ้อแล้วนะครับ ว่าคงอาจจะถึงเวลา ที่แกจะต้องชดใช้กรรม ซึ่งทุกครั้งที่ได้ทำการคีโม แกก็จะทุกข์ทรมาน แล้วก็อยากจากไปเสียมากกว่า จนกระทั่งเวลานั้นก็ใกล้มาถึงครับ ในคืนหนึ่ง ทางแฟนของพี่อาร์ม ก็ได้โทรมาบอกกับผม ว่าช่วงเวลาสุดท้ายของพี่อาร์ม ได้มาถึงแล้ว และทางคุณหมอก็อยากให้พี่อาร์ม ได้กลับมาอยู่ที่บ้าน ซึ่งในตอนที่ได้กลับมาอยู่ที่บ้านนี่แหละครับ ผมก็รู้สึกได้ถึงความแปลก กับพฤติกรรมหลายๆอย่าง ที่พี่อาร์มได้กระทำออกมา จนกระทั่งในวันหนึ่งครับ ในขณะที่ผมได้ซื้อข้าวเข้ามาให้กับพี่อาร์ม ซึ่งทันทีที่แกเห็นผม แกก็เหมือนมีอาการดุร้าย แล้วก็เหมือนกับจำผมไม่ได้ ก่อนที่แกจะเริ่มมีสติ แล้วก็กลับมาเป็นคนเดิม จนกระทั่งในหลายๆวันถัดมา ผมก็มักจะแวะเข้ามาดูแลพี่อาร์มนะครับ เพราะโดยปกติแล้ว ผมก็มักจะเข้างานในช่วงกะดึก ทำให้ผมมักจะมีเวลาว่างในช่วงกลางวัน และในวันนั้นเองครับ ผมก็ได้ซื้อข้าวเข้ามาให้กับพี่อาร์มเหมือนเช่นเคย โดยที่ผมได้นำใส่จาน แล้วก็วางเอาไว้ที่ข้างเตียง ซึ่งในตอนนั้นครับ ผมก็ได้เดินเข้าไปทำธุระด้านในครัว และผมก็ได้ยินเสียงจานข้าว ตกกระแทกลงกับพื้น และเมื่อผมได้ออกมาครับ ผมก็เห็นข้าวจานนั้น ได้หกกระจายอยู่ทั่วไปหมด โดยที่พี่อาร์ม ได้กำลังกินข้าว ในลักษณะที่ว่า เหมือนกับสัตว์สี่เท้า ที่กำลังกินอาหารจากพื้น ผมอึ้งเลยครับ แล้วก็ทำอะไรไม่ถูก โดยที่ได้แต่ยืนมองอยู่สักพักหนึ่ง ก่อนที่จะพยายามเรียกสติ ของพี่อาร์มให้กลับมา หลังจากวันนั้น พี่อาร์มก็ไม่กินเนื้อสัตว์อีกเลยนะครับ โดยเฉพาะอาหารที่มีเนื้อหมู ซึ่งเพียงแค่นำเข้ามาในเขตของตัวบ้าน พี่อาร์มก็จะรับรู้ แล้วก็พร้อมที่จะอาละวาดทันที จนกระทั่งในคืนหนึ่งครับ น่าจะเป็นเวลาช่วงประมาณตีสาม ที่ผมได้กำลังทำงานอยู่ แฟนของพี่อาร์มก็ได้โทรมาหาผมครับ ตูน อาร์มมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ตูนมาดูมันหน่อยได้ไหม มันคลานไปทั่วบ้าน แล้วมันก็ร้องเหมือนหมูเลย ได้ครับพี่ เดี๋ยวผมเขียนใบลาเสร็จ ผมจะรีบไปเลยครับ หลังจากที่ผมเขียนใบลาเสร็จ ผมก็รีบไปที่บ้านของพี่อาร์มทันที ซึ่งทันทีที่ผมไปถึง ผมก็เห็นพี่อาร์ม ได้นอนอยู่ในห้องน้ำ โดยที่ถอดเสื้อ แล้วก็ลงไปนอนอยู่กับพื้นแฉะๆหลังจากวันนั้นไม่นานครับ วาระสุดท้ายของพี่อาร์มก็มาถึง ซึ่งในวันนั้น ญาติๆของพวกเรา ก็มาคอยดูใจกันอยู่หลายคน จนกระทั่งในช่วงเช้ามืดครับ ก่อนที่พระจะมาบิณฑบาตได้ไม่นาน ลมหายใจของพี่อาร์มก็เริ่มอ่อนลง พี่อาร์มเริ่มไม่ตอบสนอง และกำลังจะขาดใจในที่สุด แต่ทว่า เรื่องมันกลับไม่เป็นแบบนั้นครับ ในช่วงเวลาที่พี่อาร์มกำลังจะขาดใจ พี่อาร์มก็กลับมีแรงขึ้นมาอย่างน่าเหลือเชื่อ โดยพี่อาร์มได้พลิกตัวขึ้นมานอนคว่ำ แล้วก็ยกตัวขึ้นมา เหมือนกับสัตว์สี่เท้า พร้อมกับส่งเสียงร้อง ที่เหมือนกับหมูอย่างน่าเหลือเชื่อ จนกระทั่งในที่สุด พี่อาร์มก็ได้จากไปครับ โดยที่พี่อาร์มได้นอนลงกับพื้น แล้วก็จับที่คอของตัวเอง ในสภาพที่เหมือนกับว่า มีอะไรบางอย่าง ได้รัดคอของพี่อาร์มอยู่ ก่อนที่จะขาดใจ ไปพร้อมกับเสียงร้องไห้ ของญาติๆที่มาในวันนั้น จนกระทั่งในรุ่งเช้า ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่พระได้เดินผ่านพอดี ทางญาติผู้ใหญ่ของผม ก็ได้นิมนต์ท่านเพื่อใส่บาตรกันในวันนั้น หมดเวรหมดกรรมสักทีนะโยม เกิดแก่เจ็บตาย มันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ ตอนที่เขาอยู่ เขาก็ทุกข์ทรมานมากพอแล้ว เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย อโหสิได้ก็อโหสิ อย่าจองเวรกันอีกเลย หลังจากที่พระท่านพูดจบ ท่านก็ให้พร แล้วก็เดินจากไปเลยนะครับ จนญาติๆที่อยู่กันตรงนั้น ก็ถึงกับงงกันหมด เพราะไม่มีใครได้พูดอะไร ถึงเรื่องของพี่อาร์มเลยแม้แต่น้อย จนกระทั่งงานศพได้ผ่านพ้นไป ผมก็ได้กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ จนกระทั่งในวันหนึ่ง ที่ผมได้เข้าไปทำงานในช่วงกะดึกเหมือนเช่นเคย ซึ่งในวันนั้น มันก็เป็นวันพระใหญ่ ที่อยู่ในช่วงวันหยุดยาว ที่เพื่อนๆหลายๆคน รวมถึงบางคนในแผนกอื่น ก็ได้หยุดงานกันในวันนั้น แต่ก็ยกเว้นผมครับ ที่ต้องเข้ามาทำงาน ในช่วงที่เครื่องจักรได้หยุดเดิน ในวันนั้นครับ ผมก็ได้เข้ามาทำงานตั้งแต่เช้า จนกระทั่งในช่วงเย็น ผมก็ได้ควบอีกกะหนึ่ง จนกระทั่งเวลาประมาณห้าทุ่ม ผมก็ได้ขึ้นไปทำงานอยู่บนนั่งร้าน พร้อมกับเพื่อนร่วมงานอีกสองคน ที่อยู่กะเดียวกันในวันนั้น จนกระทั่งเวลาประมาณตีสอง ทางเพื่อนอีกสองคน ก็ได้ออกไปเช็คเครื่องจักรที่อยู่ด้านนอก แล้วก็ขอกลับไปก่อน ทำให้เหลือแค่ผม ที่ยังทำงานอยู่คนเดียวในตอนนั้น เอานะ เดี๋ยวหกโมงเช้า ก็เลิกงานแล้ว จะได้หยุดยาวอีกตั้งหลายวัน รีบทำให้เสร็จ พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องเข้ามา ผมได้บอกกับตัวเองครับ แม้จะรู้ว่ามันผิดกฎ ที่ทำงานเสี่ยงอันตราย โดยที่อยู่คนเดียวแบบนั้น แต่ผมก็ทำงานต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งสิ่งที่ทำในตอนนั้น แม้ว่าผมจะเหนื่อย แล้วก็รู้สึกล้ามากๆ แต่มันก็เป็นงานง่ายๆ แค่ต้องใช้ความอดทน ในการเปลี่ยนอะไหล่ของเครื่องจักร ก่อนจะเข้าวันหยุดยาวก็เท่านั้น ผมก็ทำงานไปเรื่อยๆครับ แล้วผมก็รู้สึกว่า ความเหนื่อยล้าของผม มันได้เล่นงานผมแล้วครับ สติของผม มันได้ขาดไปช่วงเวลาหนึ่ง ผมรู้สึกวูบครับ แล้วผม ก็ตกลงมาจากนั่งร้าน แบบไม่ทันได้ตั้งตัว หลังของผมกระแทกกับพื้นครับ ผมรู้สึกชา แล้วก็จุกเป็นอย่างมาก ผมขยับตัวไม่ได้เลยครับ ผมได้แต่มองไปที่แสงไฟลางๆ แล้วก็หวังเพียงแต่ว่า จะมีใครสักคน ได้เข้ามาช่วยชีวิตของผม และในตอนนั้นเองครับ ผมก็รู้สึกว่า มันได้มีเชือกเส้นใหญ่เส้นหนึ่ง ได้คล้องอยู่ที่คอของผม ก่อนจะเริ่มบีบรัด จนแน่นมากขึ้นเรื่อยๆ ผมหายใจไม่ออกครับ ผมพยายามแกะเชือกเส้นนั้น แต่มันก็รัดจนแน่น จนผมไม่สามารถทำอะไรได้อีก แล้วผม ก็ได้รู้สึกครับ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่า มีใครสักคน กำลังดึงเชือกเส้นนั้น ที่มัดอยู่ที่คอของผม ผมรู้สึกเหมือนจะขาดใจตายเลยครับ แล้วก็ถลายไปตามแรงดึงของเชือกเส้นนั้น ผมทั้งเจ็บปวด ทั้งทรมาน ทั้งรู้สึกชาที่หลัง ทุกๆอย่าง มันได้ผสมปนเปกันไปหมด ซึ่งถึงตอนนี้ ผมก็เริ่มสับสนมากเลยนะครับ ว่านี่คือเรื่องจริง หรือเป็นเพียงแค่ความฝันกันแน่ ร่างกายของผมได้ถูกดึงออกไปด้านหลังของโรงงาน เนื้อตัวของผมก็ได้เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน ผมทำอะไรไม่ได้แล้วครับ นอกจากภาวนาให้มีชีวิตรอด แล้วก็อ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆอย่าง จนกระทั่ง ผมก็เริ่มรู้สึกที่จะขาดใจ ผมทนไม่ไหวอีกแล้วครับ และในตอนนั้นเองครับ ในภาพสุดท้ายของผม ผมก็ได้เห็นหมูตัวหนึ่ง ได้มีเชือกล่ามอยู่ที่คอ และเชือกเส้นนั้น มันก็เป็นเชือกเส้นเดียวกัน กับเส้นที่อยู่ที่คอของผม เราถูกมัดด้วยเชือกเส้นเดียวกันครับ และนั่นมันก็ได้ทำให้ผมจำได้ทุกอย่าง ภาพเหตุการณ์ในวัยเด็ก มันได้ย้อนกลับมาหมดเลยครับ ทั้งสีหน้า แววตา เสียงร้องแห่งความทุกข์ทรมาน การพยายามเอาชีวิตรอด มันได้ย้อนกลับมาหมดเลยครับ ผมได้แต่พยายามพนมมือ แล้วก็ขอโทษ พร้อมกับยอมรับชะตาชีวิตของตัวเอง และในตอนนั้นเองครับ มันก็เหมือนจะเป็นโชคชะตาของผม ที่ได้มีน้องพนักงานกลุ่มหนึ่ง ที่นั่งเคลียร์งานอยู่ในออฟฟิศ ก็ได้ออกมาพบผมเข้าพอดี แล้วก็ได้ช่วยเหลือผมเอาไว้ ในท้ายที่สุด ผมก็รอดตายนะครับ เพราะมีน้องคนหนึ่ง ได้ทำการ ซี พี อาร์ ให้กับผม ซึ่งหลังจากที่ผมได้ฟื้นขึ้นมา มันไม่ได้มีเชือกอยู่จริงๆนะครับ ทุกคนต่างก็งงกันหมด ว่าผมได้ออกไปนอนอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าในที่สุดแล้ว เขาจงใจปล่อยให้ผมรอด หรือว่าผมยังทรมานไม่พอกันแน่ ซึ่งผมก็เชื่อเลยครับ ว่าถ้าหากเขาดึงผมอีกเพียงชั่วครู่ ผมคงจะได้จากไปแบบไม่มีวันกลับ แต่ผมก็เชื่ออีกนะครับ ว่าวันใดที่ผมอ่อนแอ เวรกรรมที่เกิดจากความอาฆาตเหล่านั้น ก็จะย้อนกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอน และผมก็อยากจะฝากคุณผู้ฟังไว้นะครับ ว่าการพรากชีวิตของผู้อื่น มันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง หากจะทำก็ขอให้ทำเพื่อเป็นอาหารเท่านั้น แล้วมันยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับ ที่ผมได้ลืมเล่าไป ในช่วงหลังจากงานศพของพี่อาร์ม ผมก็ได้เข้าไปเก็บของที่บ้านของเขา และในตอนที่ผมได้เข้าไปในห้องเก็บของนี่แหละครับ ผมก็ได้เห็นสิ่งที่น่าขนลุก จนแทบไม่อยากเชื่อสายตาของตัวเอง ผมได้เห็นกระสอบอาหารหมูครับ มันมีมากกว่าสิบกระสอบ พร้อมกับถ้วยโฟม ที่ใส่อาหารหมูเอาไว้ พร้อมกับธูปอีกหนึ่งดอก ที่ปักอยู่ในชามชามนั้น และนั่นแหละครับ พี่อาร์มไม่เคยเลี้ยงหมู และไม่เคยเลี้ยงสัตว์ใดๆทั้งนั้น แต่กลับมีอาหารหมูอยู่ในบ้านของตัวเอง ซึ่งก็อาจจะเป็นความทุกข์ทรมาน ที่พี่อาร์มได้เจอมาตลอดชีวิต โดยที่ไม่เคยได้บอกใคร และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ